วิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ค่ะสำหรับบทเรียน PowerPoint ประกอบการบรรยายรายวิชาภาษาไทยในงานสารบัญ รหัสวิชา 1543219 นะคะ ก็บทนี้จะเป็นบทที่ 4 นะคะ การรับส่งหนังสือราชการค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูกันก่อนว่าการรับหนังสือคืออะไรนะคะ การหนังสือรับนะคะ การรับหนังสือหรือว่าหนังสือรับเนี่ยมันก็คือหนังสือที่หน่วยงานสารบัญ นะคะได้รับเข้ามาจากภายนอกนะคะ อาจจะเป็นจากหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่หน่วยงานราชการเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสมมุติว่าหน่วยงานเอกชนนะคะ หรือว่าบุคคลทั่วไปก็ได้นะคะ ที่ส่งหนังสือเข้ามา หรือว่าจะเป็นหน่วยงานภายในสังกัดเดียวกันก็ได้นะคะ เวลามีหนังสือเข้ามาเนี่ยนะคะส่วนมากเราก็จะเรียกรวมกันว่าเป็นหนังสือรับเข้ามานะคะ ซึ่งเมื่อรับเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการจัดระบบระเบียบนะคะ มีการแบบ มอบหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับการเก็บเอกสารนะคะ เพื่อที่จะให้ช่วยดูแลแล้วก็จัดให้เป็นระบบนะคะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ไม่สับสนนะคะ หน้าที่ของเจ้าหน้าที่สารบัญนะคะ เมื่อได้รับหนังสือรับนะคะ ก็คือเมื่อมีหนังสือเข้ามาเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกจัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของเอกสารนะคะ ว่าเอกสารที่เข้ามาเนี่ยวันหนึ่งอาจจะมีหลายฉบับมากนะคะ อาจจะมีแบบ เป็นหลักสิบนะคะ หรือว่าถ้าเป็นหน่วยงานที่ใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะเป็นหลักแบบหลายสิบเลยก็ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ที่รับเอกสารเข้ามาเนี่ยจะต้องจัดลำดับความสำคัญแล้วก็ความเร่งด่วนของเอกสารนะคะ ว่าอันไหนที่เร่งด่วนมีปั๊มด่วนที่สุด มีปั๊มด่วนมาก มีปั๊มด่วนมา หรือว่ามีความสำคัญที่ต้องจัดการก่อนให้ทัน deadline อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าหนังสือราชการเนี่ยบางทีมันผ่านกระบวนการผ่านการอนุมัติเนี่ยหลายขั้นตอนมากกว่าจะมาถึงหน่วยงานปลายทาง ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะใกล้กับ deadline มากแล้วนะคะ จึงต้องมีการ จัดการนะคะเรียงลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนให้เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะทำงานเคลียร์งานได้ตามที่ต้องการนะคะ ทีนี้เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับเอกสารแล้วนะคะ หากเปิดซองออกมาปุ๊บ หรือว่าเห็นเอกสารในระบบออนไลน์แล้วปุ๊บเนี่ยเห็นข้อผิดพลาดนะคะควรที่จะบอกกับต้นสังกัดของเจ้าของหนังสือให้แก้ไขก่อนนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกในการแก้ไขแล้วก็จะมีการ บันทึกข้อบกพร่องเอาไว้เป็นหลักฐานก็ได้นะคะ พอรับหนังสือเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือฉบับไหนก็ตาม จะต้องมีการประทับตรารับหนังสือนะคะ ที่มุมบนขวาของหนังสือทุกฉบับเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูตัวอย่างกันเนาะว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หน้าตาของ ตรารับหนังสือนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ อันนี้ตัดรูปนะคะมาจากหนังสือ ราชการออนไลน์นะคะ แต่ว่าเวลาประทับตารับหนังสือเนี่ยก็จะมี รูปหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือมีด้านบนเนี่ยจะเป็นหน่วยงานเนาะ เลขรับ นะคะก็คือเลขรับหนังสือเข้ามานะคะ เป็นเรียงลำดับตั้งแต่ 1 2 3 4 5 เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็รับมาวันที่เท่าไหร่นะคะหนังสือฉบับนี้มาถึงหน่วยงานของเราในวันที่เท่าไหร่และเวลาอะไรนะคะ เราก็บันทึกไป เนาะ นะคะ อันนี้ก็ มีเหมือนกันนะคะ เป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนาะ มีเลขรับวันที่แล้วก็เวลาเหมือนกัน อันที่อยู่ชิดกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือหมายความว่ามันมาจากหน่วยงานหนึ่งอะแล้วก็ไปส่งไปอีกหน่วยงานหนึ่งเนาะ อันเนี้ยมันมาถึงคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยในรับมาในวันที่ 9 ตอน 4 โมงนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปที่สำนักคอมพิวเตอร์ นะคะ ในวันที่ 10 ตอน 8 โมง 22 เนาะ ดังนั้น วันที่ขึ้นก่อนก็คือเป็นหนังสือที่ผ่านทางหน่วยงานนั้นมาก่อน ก่อนที่จะมาถึงหน่วยงานปลายทางก็คือสำนักคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ตรารับหนังสือนะคะประกอบด้วยเนาะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือเลขที่ของหนังสือ วันที่รับหนังสือเขียนวันเดือนปีเนาะ แล้วก็วันเวลาที่รับหนังสือนะคะ เมื่อประทับตรารับหนังสือแล้วให้ลงทะเบียนในทะเบียนหนังสือรับนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างตรารับหนังสือนะคะในหนังสือราชการเนาะอันนี้คือ เป็นหนังสือราชการในระบบ สารบัญออนไลน์แล้วนะคะก็จะมีการประทับตรา เลขรับแบบนี้นะคะอยู่บนมุมบนขวาของหนังสือราชการทุกฉบับนะคะอันนี้ มีเหมือนคล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เลยที่ดูแบบซูมเนาะก็จะมีทางขวานะคะตาทางขวาเป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะมีเลขรับมีวันที่แล้วก็มีเวลา แล้วก็ส่งต่อไปให้กับสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะแล้วก็มีการลงเลขรับมีการใส่วันที่และเวลาเช่นเดียวกันนะคะแล้วนอกนั้นเนี่ย ลักษณะของหนังสือราชการฉบับนี้นะคะก็ เป็นอะไรเป็นหนังสือ ภายนอกหรือภายใน นะคะดูจากฟอร์มก็ได้เนาะดูจากฟอร์มน่าจะนึกออกถ้าดูจากฟอร์มมีคำว่าบันทึกข้อความมีครูอยู่ทางซ้ายนะคะแค่ดูส่วนหัวเนี่ยก็ทราบแล้วเนาะว่ามันเป็นหนังสือภายในใช่ไหมคะหนังสือภายในเนี่ยจะมีการใช้คำว่าบันทึกข้อความนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเนาะเขียนตามรูปแบบของหนังสือภายในเลยนะคะแล้วก็มีการลงนาม ชื่อผู้เขียนเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนังสือที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ ผู้เขียนลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่งออกไปสู่ปลายทางแล้ว เราจะดูว่าหนังสือมันไปถึงปลายทางก็ดูจากเลขรับนี่แหละว่า ถ้ามีหน่วยงานปลายทางเนี่ยเขา ลงเลขรับแล้วก็แสดงว่าหนังสือเนี่ยมันไปถึงปลายทางแล้วมันออกเลขแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยมีการพูดถึงว่าพอหนังสือมาเนี่ยนะคะ เราจะต้องลงเล่มทะเบียนหนังสือรับใช่ไหมคะ ในเล่มทะเบียนหนังสือรับเนี่ยก็เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาเนาะ ก็ช่วยให้การลงทะเบียนหนังสือรับเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนแล้วนะคะ แต่ก่อนก็ใช้เล่มสีน้ำเงินเขียนกัน แต่ปัจจุบันนี้จะใช้เป็น ไฟล์ Excel ก็ได้นะคะ เป็นโปรแกรม Excel ก็ได้ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาออกแบบ จ้างบริษัทมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ทีนี้ส่วนประกอบของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเนาะก็คือทะเบียนหนังสือรับเนี่ยมันจะมีการลงวันที่เดือนพศนะคะ ให้ลงวันเดือนปีที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ทะเบียนรับนะคะ ให้ลงเลขลำดับของทะเบียนหนังสือรับเรียงลำดับติดต่อกันไปตลอดปีปฏิทิน ก็คือว่าฉบับที่1นะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนเริ่มตั้งแต่วันที่1มกราคมของปีนั้น แล้วเราก็จะไล่ไปนะคะ ตั้งแต่เลข1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ เขียนไปจนถึงเนี่ยวันที่31ธันวาคม ฉบับสุดท้ายนะคะ สมมติว่าเป็นฉบับที่ 5,000 เราก็จะสิ้นสุดแค่นั้น แล้วพอปี 2566 เราก็จะไปเริ่มเลข1ใหม่นะคะ ลงที่นะคะที่ ก็คือให้บันทึกเลขที่ของหนังสือที่รับเข้ามานะคะ ก็มีการเรียงลำดับเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เลข1แล้วก็ ลง จาก นะคะวันที่ที่วันที่แล้วก็จากนะคะ ให้ลงตำแหน่ง เจ้าของหนังสือนะคะ หรือชื่อส่วนราชการหรือชื่อบุคคลในกรณีที่เราไม่ได้ทราบตำแหน่ง นะคะ แล้วก็ถึง ให้ลงตำแหน่งของผู้ที่มีหนังสือนั้นมีถึงหรือส่วนราชการนะคะ หรือชื่อบุคคลในกรณีที่ไม่มีตำแหน่งนะคะ แล้วก็เรื่องนะคะ เรื่องของหนังสือนั้น แล้วก็การปฏิบัติเนาะ การปฏิบัติอันเนี้ยก็จะเป็นการสรุปเอาจากจุดประสงค์ของหนังสือก็ได้นะคะ หรือว่าจะ สรุปเอาเองใจความสำคัญจากใจความสำคัญของหนังสือก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีหมายเหตุ ถ้าเกิดเป็นบันทึกข้อความแบบด่วนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะใส่รายละเอียดอื่นๆเนี่ยลงไปในช่องหมายเหตุได้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างทะเบียนหนังสือรับในโปรแกรม Excel นะคะ Microsoft Excel ก็มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นหัวข้อเห็นไหมคะทะเบียนหนังสือรับ แล้วก็จะมีการใส่เลขเอาไว้ตรงนี้นะคะสำหรับเอาไว้ search ได้นะคะค้นหาหนังสือได้ แล้วก็จะเป็น หัวข้อที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะมีที่ลงวันที่จากถึงเรื่อง การปฏิบัติแล้วก็หมายเหตุ อันนี้อาจจะมีการเพิ่มเติมให้ใส่วันเดือนปีเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็สำหรับหน่วยงานที่ไม่ได้มีการออกแบบโปรแกรมสำเร็จรูปที่ใช้เฉพาะ หน่วยงานนะคะ ก็เลยมีการเอาโปรแกรม Excel เนี่ยมาประยุกต์ใช้นะคะ ออกแบบตารางให้เป็นทะเบียนรับหนังสือแทน ก็สะดวกดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะไม่จำเป็นต้องนั่งเขียนแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการบันทึกข้อมูลหนังสือรับในโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้จริงๆ อันนี้ก็หน้าตาคล้ายๆ Excel เหมือนกันนะคะ เราลองดูเนาะ อันนี้จะมีแบบเลขทะเบียนรับนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะไล่มาตั้งแต่ 34 35 36 อันนี้เนาะ แล้วก็ที่นะคะ ตรงส่วนเนี้ยนักศึกษาถ้าสงสัยนะว่ามาจากไหน คือ มันก็มาจากในหนังสือเลยนะคะ เราแค่เอารายละเอียดในหนังสือเนี่ยมาใส่ ลงในแต่ละหมวดหมู่ให้ถูกต้องเท่านั้นเองเนาะ ที่นะคะ ลงวันที่ในหนังสือเลย จากใครนะคะ เป็นคนส่งมา ถึงใครนะคะ อันนี้เขาใช้เป็นหน่วยงานเนาะ นะคะ แล้วก็เรื่องนะคะ เรื่องเราก็เอามาจากในหนังสือเหมือนกัน นะคะ แล้วก็จะมีการปฏิบัติ การปฏิบัติของหนังสือฉบับนี้คือให้ทำอะไร แล้วก็ให้ทำภายในวันไหนเนาะ เห็นไหมคะ มีการลงนัดแล้ว ส่งภายใน วันที่เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการ เขียนข้อปฏิบัติไว้ เราก็สามารถที่จะดูจากจุดประสงค์ได้นะคะ อาจจะมีแบบรับทราบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บที่หมวดไหนนะคะ อันนี้ก็คือการทำแฟ้ม ปกติเนี่ยหนังสือ ราชการนะคะ พอเข้าในสู่การบันทึกข้อมูลหนังสือรับแล้วเนี่ยอาจจะมีก็ต้องมีการทำเป็นแฟ้มเนาะ แล้วก็การทำแฟ้มก็จะต้องมีการกำหนดเลขเอาไว้นะคะ เลขรหัสแฟ้มเนี่ยเพื่อที่จะ เอาไว้สืบค้นได้เนาะว่าข้อมูลเนี้ยข้อมูลหมวดเนี้ยอยู่ในแฟ้มหมายเลขที่เท่าไหร่นะคะ อ้างอิงมีไหมนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็วันเดือนปี แล้วก็การแจ้งเตือน อันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเหมือนกันเห็นไหมว่า จริงๆแล้ว มัน ใช้หลักเดียวกันเนาะจากระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ว่าด้วยงานสารบรรณปี 2564 นะคะ หรือว่าในหน่วยงานอื่นๆอาจจะอิงกับฉบับเก่าๆก็ไม่ว่ากันนะคะ แล้วทีนี้พอมีการนำเอาหลักการมาประยุกต์ใช้นะคะ ก็มีแต่ละหน่วยงานเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมจุดไหนเข้าไปที่ทำให้การทำงานเนี่ยมันสะดวก มากขึ้น อย่างเช่นอันนี้นะคะ มีการแจ้งเตือนว่า อีกกี่วันนะคะจะต้องดำเนินการแล้วจะถึง deadline แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยให้งานเนี่ยมันไม่ผิดพลาด ซึ่งก็เป็นข้อดีนะคะของ การประยุกต์ใช้ เทคโนโลยีเข้ามานะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเล่มหนังสือรับนะคะเห็นไหมคะว่าจะมีหน้าตาแบบ คลาสสิกแบบนี้นะคะก็คือเป็นเล่มสีน้ำเงินนะคะน่าจะยังมีหน่วยงานที่ยังใช้แบบนี้อยู่นะคะอย่างล่าสุด พี่ปี 4จบแล้วนะคะไปฝึกงานที่โรงเรียนพลตำรวจนะคะหลังใกล้ๆมหาวิทยาลัยเรานะคะ ก็ยัง ได้ช่วยเจ้าหน้าที่นะคะในการ บันทึกข้อมูลหนังสือรับอยู่เป็นการเขียนแบบนี้เลยนะคะเป็นเล่มสีน้ำเงินอย่างนี้เลย เพราะว่ารุ่นพี่ได้มาเล่าให้ฟังว่าเหมือนที่อาจารย์ขอบคุณสอนเปียบนะคะ <laughs> ยังต้องบันทึกอย่างนี้อยู่ ก็จะมีบางหน่วยงานเหมือนกันนะคะที่ยัง ใช้การเขียนเนาะ นะคะข้อมูลที่ เขียนลงไปเนี่ยก็จะเหมือนกับที่เรียนไปเมื่อกี้เลยนะคะก็จะเป็นพวกเลขที่ นะคะเลขทะเบียนรับที่วันที่จากหน่วยงานไหนถึงหน่วยงานไหนนะคะเรื่องแล้วก็ข้อปฏิบัติแล้วก็หมายเหตุนะคะอันนี้ก็จะต้องมีการบันทึกทุกวันนะคะเพราะว่าหนังสือเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะต้องบันทึกเลยอย่าทิ้งค้างไว้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะขั้นตอนการรับหนังสือสามารถที่จะสรุปได้ดังนี้นะคะสมมุติว่าเป็นหน่วยงาน แบบมหาวิทยาลัยละกันนะคะเพราะว่า หน่วยงานราชการอื่นๆเนี่ยก็จะมีขั้นตอนการรับหนังสือภายในหน่วยงานกับภายนอกหน่วยงานเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันแรกถ้าเกิดว่าเป็นภายในหน่วยงานเนาะเราก็จะรับเอกสารมาจากหน่วยงานอื่นๆนะคะที่อยู่ภายในหน่วยงานของเรา แล้วก็จะมีการพอรับมาแล้วเนี่ยก็จะลงรับในทะเบียนรับหนังสือนะคะพอรับเสร็จแล้วลงทะเบียนเลขแล้วก็จะมีการเสนอเอกสารให้หัวหน้าสำนักงานตรวจสอบภายในหรือว่าหน่วยงานสารบัญของแต่ละหน่วยงานเนี่ยรับทราบนะคะแล้วก็ ดำเนินการคัดแยกเอกสารส่งให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องนะคะกับงานที่ได้รับมอบหมาย ส่วนถ้าเป็นการรับหนังสือนะคะจากภายนอกมหาวิทยาลัยหรือภายนอกหน่วยงานราชการนะคะก็จะมีการรับเอกสารจากหน่วยงานสถาบันของมหาวิทยาลัยนะคะ ลงชื่อในทะเบียนรับนะคะดังนั้นเวลาหนังสือเข้ามาเนี่ย ทะเบียนรับเนี่ยนะคะจะเป็นหน่วยงานแรกเลยที่จะต้องคัดกรองหนังสือให้กับบุคคลอื่นๆนะคะแล้วก็พอลงทะเบียนรับแล้วนะคะก็เสนอเอกสารให้กับหัวหน้าสำนักงานตรวจสอบภายในเพื่อรับทราบ นะคะแล้วก็ดำเนินการคัดแยกเพื่อที่จะส่งไปให้ปลายทางนั่นเองนะคะ ค่ะส่วนต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการส่ง หนังสือราชการนะคะก็จากทั้งหน่วยงานภายนอกและภายในเลยนะคะถ้าเป็นภายในนะคะถ้าเป็นภายในหน่วยงานก่อนก็จะเริ่มจากผู้บังคับบัญชาเนี่ย มอบหมายงานพิมพ์นะคะเป็นหนังสือทำหนังสือขึ้นมาจัดพิมพ์ รายงานหรือเอกสารนะคะตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะว่ามีการพิมพ์ตกหล่นชื่อผิดหรืออะไรยังไงนะคะตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เสนอหัวหน้าสำนักงานตรวจสอบภายในลงนามนะคะต้องมีการลงนามก่อน เสมอนะคะว่าถูกต้องแล้วนะคะออกเลขทะเบียนส่งและวันที่ส่งนะคะทำสำเนาเอกสารเก็บไว้ที่หน่วยงานแล้วก็ จัดส่งเอกสารให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทีนี้ถ้ามาจากภายนอกบ้างนะคะส่งออกภายนอกนะคะก็จะขั้นตอนคล้ายๆกันเลยนะคะเริ่มจากการจัดทำก่อนเนาะพิมพ์ นะคะทำหนังสือขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะเสนอเซ็น เสนอนะคะออกเลขทะเบียนส่งนะคะออกเลขทะเบียนส่งที่หน่วยงานกลางนะคะทีนี้พอมีเลขส่งปุ๊บเนี่ยถึงจะสามารถจัดส่งเอกสารออกไปได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงหนังสือรับกันไปแล้วนะคะต่อมาก็จะเป็นการส่งหนังสือบ้างเนาะทีนี้หนังสือส่งเนี่ยมันคือหนังสือที่เราส่งไปภายนอกนะคะคือขั้นตอนมันจะเหมือนกันแหละมันแค่สวนทางกันเท่านั้นเองคือจะถ้าเป็นรับคือหน่วยงานอื่นส่งมาให้เราแต่ถ้าเกิดส่งออกก็คือ เราส่งไปออกไปให้หน่วยงานอื่นเนาะขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าแค่สวนทางกันเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้หนังสือส่งไปภายนอกเนี่ยเราจะปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะคะก็คือว่าเจ้าของเรื่องใครเป็นคนทำหนังสือเล่มฉบับนั้นก็ตรวจสอบความเรียบร้อยของหนังสือนะคะรวมถึงสิ่งที่จะส่งไปด้วยเนี่ยนะคะเอกสาร ก็ แนบไปด้วยกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งหนังสือเนี่ยไปที่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสถาบันกลางเพื่อส่งออกนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่รับหนังสือของเราแล้วเนี่ยก็จะมีการลงทะเบียนส่งหนังสือในทะเบียนหนังสือส่งนะคะ ทะเบียนหนังสือรับก็มีเล่มสีน้ำเงินเมื่อกี้ให้ดูไปเนาะแล้วก็มีทะเบียนหนังสือส่งด้วยนะคะโดยที่จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะทะเบียนหนังสือส่งก็จะมีวันที่เดือนปี นะคะเลขทะเบียนส่ง ที่นะคะให้ลงรหัสตัวพยัญชนะและเลขประจำของส่วนราชการเจ้าของเรื่อง นะคะแล้วก็ลงวันที่นะคะจากนะคะให้ลงตำแหน่งของเจ้าของหนังสือนะคะหรือส่วนราชการหรือบุคคลในกรณีที่เราไม่มีตำแหน่งนะคะ ถึงใครนะคะเป็นชื่อตำแหน่งหรือว่าชื่อส่วนราชการก็ได้นะคะแล้วก็เรื่องนะคะการปฏิบัติแล้วก็หมายเหตุนะคะ จะสังเกตได้ว่าข้อมูลที่จะลงในทะเบียนส่งก็จะเหมือนทะเบียนหนังสือรับเลย เหมือนกันนะคะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือเราจะลงเลขที่ วันเดือนปีในหนังสือที่จะส่งออกในทั้งในต้นฉบับและสำเนาคู่ฉบับให้ตรงกับเลขทะเบียนส่งนะคะและวันเดือนปีในทะเบียนหนังสือส่ง ทะเบียนหนังสือส่งก็จะมีแบบฟอร์มนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการกำหนดเลขที่หนังสือออกนะคะก็ ในส่วนของเลขที่หนังสือออกจะมีการใช้พยัญชนะ2ตัวแรกนะคะ พยัญชนะ2ตัวแรกเนี่ยจะใช้แทนชื่อกระทรวงทบวงหรือหน่วยงานราชการที่ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงทบวงหรือจังหวัดนะคะอันนี้จะเป็นรหัสพยัญชนะประจำกระทรวงเนาะ ตรงนี้นะคะนักศึกษาถ้าต้องเขียนเนี่ยนะคะสามารถที่จะไป search ดูได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะคะจะมีระบุไว้นะคะเราใช้ตามเขาอย่างเดียวเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นรหัส ตัวพยัญชนะประจำจังหวัดนะคะก็จะ กำหนดไว้แล้วอีกเช่นกันเนาะดังนั้นเวลาที่เราเห็นตัวอักษร4ตัวนะคะอยู่ใน หนังสือออกเนี่ยก็จะหมายถึง พยัญชนะประจำกระทรวงหรือ รหัสตัวพยัญชนะประจำจังหวัดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการกำหนดเลขประจำตัวของเจ้าของเรื่องนะคะจะประกอบด้วยเลข4ตัวด้วยกัน ก็คือนะคะ เลขอันนี้จะเป็นเลขประจำตัวของเจ้าของเรื่องนะคะสำหรับราชการบริหารส่วนกลางนะคะตัวเลข2ตัวแรกจะสำหรับกระทรวงทบวงหรือหน่วยงานราชการระดับกรม โดยเริ่มจากเลข01เป็นต้นไปนะคะอันนี้ก็จะมีกำหนดไว้แล้วอีกเช่นกันเนาะ ส่วนราชการใดที่ถูกยุบนะคะจะปล่อยตัวเลขนั้นว่างไว้เลยแต่ก็จะไม่มีใครใช้อีกแล้วนะคะ หากมีส่วนราชการจัดตั้งใหม่จะเรียงลำดับเป็นลำดับถัดไปอย่างเช่นช่วงโควิดเนาะเราก็จะมีศบคใช่ไหม นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนราชการที่ตั้งใหม่ก็จะมีการกำหนดเลขลำดับถัดไปต่อจากท้ายสุดขึ้นมานะคะ หากกระทรวงทบวงหรือกรมใดอยู่ลำดับที่มากกว่า100จะใช้เลข3ตัวเริ่มจาก001นะคะ ทีนี้ อันนี้2ตัวหน้าเนาะ ต่อไปจะเป็นตัวเลข2ตัวท้ายนะคะจะหมายถึงสำนักกองหรือส่วนราชการเทียบเท่ากับกองโดยเริ่มจากตัวเลข01นะคะเรียงไปตามลำดับส่วนราชการ แล้วก็ข้อ2ถึง4นะคะอันนี้จะเหมือนกับ ตัวเลข2ตัวแรกเลยนะคะวิธีการเรียง นะคะต่อไปจะเป็นตัวอย่างเนาะตัวอย่างเลขที่หนังสือออกของราชการส่วนกลางนะคะอันนี้คือเป็นหน่วยราชการส่วนกลางนะคะที่มีตัว อักษรกำหนดไว้เนาะ อย่างเช่นสำนักคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะคะสถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือน นะคะ จะมีเลขที่ 10 เนี่ย 10 จะเป็นของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน 13 จะเป็นของสถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือนนะคะ เคสเดียวกันสำนักงาน ปลัดกระทรวงแรงงานนะคะ ก็จะมี 02 แล้วก็สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ก็จะเป็น 04 อย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเลขต้น จะเป็นของหน่วยงานส่วนกลางนะคะของราชการกลาง ส่วนเลขหลังเนี่ยมันจะเป็นหน่วยงานย่อยของหน่วยงานใหญ่อีกทีนึงนั่นเองนะคะ ส่วนตัวอักษรข้างหน้านี้ก็จะเป็น ตัวพยัญชนะที่กำหนดเอาไว้นะคะของแต่ละหน่วยงาน นั่นเอง ค่ะ เนื้อหานะคะโดยสรุปก็จะมีอยู่ว่านะคะในบทนี้เราจะพูดถึงการรับและการส่งหนังสือราชการกันนะคะ ทีนี้หนังสือรับเนี่ยมันก็คือหนังสือที่เราเนี่ยได้รับเข้าจากภายนอกนะคะ อาจจะเป็นจากหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่หน่วยงานราชการก็ได้ หรือเป็นหน่วย งานภายในสังกัดเดียวกันก็ได้นะคะ หรือว่า หน้าที่ของเจ้าหน้าที่รับหนังสือเนี่ยจะได้แก่จัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของเอกสาร แก้ไขเอกสารเมื่อพบข้อผิดพลาดหรือบันทึกข้อบกพร่องเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ และประทับตรารับหนังสือที่มุมบนด้านขวาของหนังสือ นะคะ หรือว่าการลงทะเบียนหนังสือรับเนี่ยสามารถทำได้ทั้งการเขียนบันทึกลงในเล่มก็ได้นะคะ หรือการใช้โปรแกรม Excel และโปรแกรมสำเร็จรูปในการบันทึกก็ได้นะคะ ส่วนการส่งหนังสือเนี่ยจะมีขั้นตอนเหมือนกับการรับหนังสือเลย อย่างที่บอกไปนะคะ แต่ว่าจะมีขั้นตอนที่สวนทางกันเฉยๆนะคะ ก็ต้องมีการรับ มีการออกเลขนะคะ มีการออกเลขและบันทึกข้อมูลหนังสือส่งก่อนส่งออกไปที่หน่วยงานปลายทางนะคะ แล้วก็ต้องมีการใส่เลขที่ของหนังสือให้ถูกต้องด้วยค่ะ